ใช่ค่ะ
ขอพรค่ะ ขอพรเจ้าที่เจ้าทาง
ดึงได้แค่ไหนก็ดึงค่ะ ห้ามให้ขาดนะ
ให้เดินไม่ได้ให้ม้วน
ให้ดึงให้ดึง ดึงให้แก้วเลื่อน
เออดึงได้
ให้ได้3 ครั้ง ให้ดึงดึงเข้าไป
ม้วนได้แต่ว่าให้ดึงห้ามเกินแบงค์นะ
ดึงให้แก้วขยับ ไม่เคยเห็นแม่ตั้งใจอะไรขนาดนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
ได้แล้ว100
จะผ่าเลย
อันนี้คือรอบที่2นะคะ ขาดไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช้กระดาษทิชชู่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
โอ้ใช้ยี่ห้อดี
เลยนะ ยี่ห้อท็อปเลยนะ
ดูความ นี่อุตส่าห์ไม่ใส่น้ำจนเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไปเลยไปเฉยเลย
เจ๊อันยาว
ได้แล้ว
ก็ยุ่งเหมือนกันเหรอ อันสุดท้ายได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ตึ๊ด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 
ม้วนม้วนก็ม้วน
ฝึกสมาธินะ
กระดาษอยู่ใกล้ๆ
นี่ใช้กระดาษดีเลยนะเนี่ย เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมีหมุนมีหมุนอุ้ย
ตั้งใจยิ่งกว่าเขียนหนังสืออีก
อุ้ย นิดเดียวอีกนิดเดียว
ค่ะ ค่ะเฮ้ยจะขาดแล้วอีกนิดเดียว
ไหนได้เท่าไหร่ ไหนยายได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้
อุ้ย
เย
ได้ไม่แต่ถ้าให้รอบเดียวอะ
้ ได้ 100
100 เดียว